ก็คือพี่เอเขาจะเกิด มีวันเกิดตรงกับวันคริสต์มาสพอดีแล้วก็ ทุกๆปีเราจะไปฉลองที่เชียงใหม่ด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าพอเวลาเรายุ่งๆแล้วบวกกับโควิดด้วยเนี่ยมันก็เลยไม่ได้ไปกันหลายปีแล้วแล้วปีนี้ก็เลยแบบเราก็เลยยกพวกกันมาเพื่อจะไปเซอร์ไพรส์พี่เอวันเกิดที่บ้านอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็เจอเซอร์ไพรส์กลับว่า พี่เอก็เลยแบบว่า ด้วยความที่เอ็นดูน้องรักน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบว่าเห็นกันมานานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เลยพี่เอก็เลย ยกหนี้ให้นะคะจริงๆแล้วอ่ะพี่เอเนี่ยอาจจะลืมไปนะคะพี่เอบอกว่าในคลิปพี่เอบอกว่า400,000ใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะคะมันเป็นจำนวน500,000บาทค่ะ พี่เออาจจะไม่รู้มันครึ่งล้านเลยนะคะแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เราไม่ถือสากันค่ะช่วงโควิดนะคะที่จะแบบ เจอแบบว่าเรื่องที่จะต้องใช้จ่ายมากๆเลยก็คือเรื่องคุณพ่อป่วย แล้วก็จะมีในเรื่องของค่าเทอมโมด้วยแล้วก็จะมี ในเรื่องของจิปาถะในบ้านอะไรหลายๆอย่างที่เราจะต้องแบบ จากโมที่จะต้องเป็นเสาหลักในบ้านใช่ไหมคะ พอช่วงนั้นเนี่ยเราไม่ได้รับงานเลย เราเรียนอย่างเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วบวกกับที่เราแบบว่า เราไปผิดพลาดจากศัลยกรรมจนแบบว่าตอนนั้นเรายังทำงานไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยทำให้แบบโมจะหายไปจากหน้าจอประมาณ2ปีได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็ จะเจอกับพี่เออยู่ บ่อยๆนะคะแต่ว่าจะแวบๆตามงานอย่างเช่นแบบที่เจอก็จะเป็นงานคุณพ่อค่ะงานศพคุณพ่อล่าสุดแล้วก็ได้มาเจอกันคราวนี้ก็คือคิดถึงกันมากๆแบบมันไม่ใช่เรื่องเงินนะคะ แต่ว่ามันเป็นเรื่องของ ความเสียสละให้น้องคนนึงแล้วแบบด้วยความรัก จนน้ำตาไหลออกมาโมก็มีความรู้สึกว่ามันก็ทำให้เรารู้สึกแบบอุ่นใจเข้าไปอีกว่า ถึงเราจะเคยแบบ หยิบยืมเขาเวลาในยามลำบากอะไรเงี้ยค่ะแต่ระยะเวลาที่ผ่านมาเราก็ได้พิสูจน์ตัวเองให้เห็นแล้วว่าแบบ เราไม่ได้ จมอยู่กับที่เรามีเหตุการณ์มากมายผ่านมาเราก็ move on ตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งพี่ๆก็จะคอยแบบดูเราอยู่ห่างๆอย่างห่วงอะไรเงี้ยค่ะแล้วนะคะโมกับพี่เอรู้จักกันมาตั้งแต่ โมเข้าวงการเลยค่ะคือเข้ามาก็รู้จักกับพี่วุฒิก่อนพี่วุฒิเนี่ยก็จะเป็นเพื่อนของพี่เออีกทีนึง พี่วุฒิก็เป็นผู้จัดการโมแล้วก็ซีศิวัฒน์ค่ะแล้วก็หลังจากนั้นยาวมาเลยก็จะรู้จักพี่เอจนมาถึงปัจจุบันนี้ค่ะเพราะว่าเราไปเราก็ไม่ได้หวังอะไรเลยจริงๆอยากจะไปแบบ เซอร์ไพรส์เขาแล้วก็แบบให้เขาเห็นว่าเรามากันเป็นกลุ่มใหญ่เลยนะเป็นกลุ่มที่แบบเราสนิทกันมานานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบอยากให้เขามีความสุขแค่นั้นเองแค่นั้นเลยอะค่ะแค่นั้นมันก็ถือว่าอันนั้นคือการได้รับของโมแล้วก็รู้สึกว่าวันนั้นแบบ mission complete แล้วแต่ว่าเหมือนแบบ ก็ความเมตตา ความน่ารักของพี่เออะค่ะอย่างที่ทุกคนรู้อะค่ะ ก็เลยมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้วแบบ โมก็เลยแบบ โมขอบคุณแทนคุณพ่อด้วยอะค่ะที่ว่าแบบ พอคุณพ่อไม่อยู่แล้ว แต่พี่เอแล้วก็คุณพ่อแล้วก็โม มีความรู้สึกดีๆให้กันมาตลอดแล้ว ถ้าพ่อได้รู้พ่อคงขอบคุณพี่เอแบบไม่รู้จะขอบคุณยังไงเหมือนกัน